อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอ4คู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นชอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอ4คู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นคอ7ฝ่ายคู่ต่อสู้เปิดหมากซ่อนรูปนะครับอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอ3คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอ2คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอ5อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอ5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาคอ2คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอ2คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอ4คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมาขอไข่3คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอ2คู่ต่อสู้นำคนขึ้นชอ6ทั้งสองฝ่ายเปิดในรูปหมากของม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับเรียกว่าเรือนกกระจิบ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยการนำเรือที่ยอ8มาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่ริมครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเม็ดไปไล่ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่ก3ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่ชอ4อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอ5อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่ขอ2คู่ต่อสู้นำเรือกอมาจอ8ประกบเป็นเรือคู่เตรียมบุกโจมตีรุนแรง อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอ1ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่จอ4ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่ชอ4ไล่เม็ดอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่คอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปขอ5อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอ1จังหวะนี้คู่ต่อสู้เสี่ยงบุกอาจารย์นกกระจิบนะครับด้วยการนำโคนขึ้นไปแลกกับเบี้ย มาดูว่าการเสี่ยงในจังหวะนี้จะคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ถ้าพลาดก็เป็นรองตัวใหญ่เลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินโคน คู่ต่อสู้โยกม้าขึ้นไปงอ5คร่อมเม็ดคร่อมเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูก เท่ากับว่าแผนของคู่ต่อสู้ไม่สำเร็จนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบได้บุกนะครับนำเรือมากดขุน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาแลกอาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อน ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเรือครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือเข้ามากิน คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นขอ6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งโคนไปแลก อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ยอ4คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินโคนรุก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าขึ้นไปโจมตีเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาผูกเม็ด คู่ต่อสู้ส่งม้าไปไล่โคน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปผูกโคนไว้ คู่ต่อสู้นำเรือมากดขุนครับ จะเปิดกินรุกนะครับอาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่คอ2จังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่คอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาบุกครับไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินเบี้ย จะแลกเรือคู่ต่อสู้เพื่อตัดหมากชนะปลายกระดานนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากิน คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอ5คู่ต่อสู้ส่งม้าไปแลก อาจารย์นกกระจิบกินแลกครับ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย คู่ต่อสู้นำขุนไปที่จอ4อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ชอ4คู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาแลก ถ้ากินเม็ดม้าจะขาดนะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงโยกม้ามาที่งอ3คู่ต่อสู้กินแลก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ5คร่อมเบี้ยหงายกับม้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่กินม้าคู่ต่อสู้ดึงม้าถอยกลับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ชอ7จะกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเบี้ยหงายไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบถอยม้ามากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำขุนจับกินม้าอาจารย์นกกระจิบโยกม้ามารุก คู่ต่อสู้นำขุนไปจับกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเบี้ยคว่ำ จะมาไล่กินม้านะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้รีบหลบม้าขึ้นไปคอ5ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินตัดโคนได้เกมนี้จะออกเสมอนะครับผมดังนั้นอาจารย์นกกระจิบต้องรักษาโคนให้ดีๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้กินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ4อาจารย์นกกระจิบนำขุนมางอ4ไล่กินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอ3คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ5อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอ6อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ขอ7คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอ5อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้ามาจับกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกลับ คู่ต่อสู้ยกม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมางอ3คู่ต่อสู้นำม้าไปที่ชอ3อาจารย์นกกระจิบนำม้ามากอ5คู่ต่อสู้นำม้ามาที่ยอ5อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาชอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาจอ3คู่ต่อสู้ขยับขุนลงมาที่จอ6อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอ5อาจารย์นกกระจิบยกม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาจอ6อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เริ่มนับสักกระดานนะครับผมฝากทุกท่านช่วยนับด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ติดกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่งอ5คู่ต่อสู้ถอยม้ามาจะกินเบี้ยหงายครับอาจารย์นกกระจิบนำขุนมาผูก คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่งอ7จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกเข่าลอยเข้ามาครับให้ม้าคู่ต่อสู้กิน เนื่องจากเวลาบีบนะครับทั้งคู่เหลือเวลาไม่ถึง1นาทีนะครับผมต้องรีบเดินนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกม้า อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมารุกคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอ7อาจารย์นกกระจิบกินม้าคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เปลี่ยนมานับสักหมากโคน1ตัวนับ44นะครับผม โดยจะนับทุกตัวบนกระดานก่อนนะครับ1 2 3 4ต่อไปก็จะเริ่มที่5นะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านช่วยนับด้วยนะครับผม คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอ7ครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนเบียดมาที่ชอ5คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาชอ5คู่ต่อสู้นำขุนมาชอ7อาจารย์นกกระจิบนำคนมางอ6คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ตาชอ6คู่ต่อสู้หลบขุนมาตางอ8 อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาฉอ7คู่ต่อสู้หลบขุนมาคอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาจอ7คู่ต่อสู้จะหนีออกจากหน้าโคนแล้วนะครับหนีขุนไปที่ขอ7อาจารย์นกกระจิบดึงโคนนะครับเตรียมไปขวางไว้ คู่ต่อสู้นำขุนไปที่ก6อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่ขอไข่4คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาขอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่ตาขอ5คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาคอ7อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ตาคอ6คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาคอ8อาจารย์นกกระจิบนำโคนปักขึ้นมาตรงๆครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาขอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ตางอ8คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตากอ8อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ตางอ7คู่ต่อสู้นำขุนมาขอ8อาจารย์นกกระจิบหมุนขุนไปที่จอ7คู่ต่อสู้นำขุนไปที่ตากอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่ตางอ6คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ตาขอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ตาคอ6คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตากอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ตาขอไข่5คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ตาขอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ตากอ6คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ตากอ8อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาตรงๆครับรุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอ4คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอ5อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอ3คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอ5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอ2คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอ2คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นฉอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอ2คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอ4คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอ5อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นมาขอไข่3คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้ชิงแปรขบวนก่อนนะครับด้วยการนำเรือที่ก่อ8มากดขุน อาจารย์นกกระจิบโต้ตอบคู่ต่อสู้กลับด้วยการแปรขบวนเป็นคนก้าวร้าวครับ คู่ต่อสู้บุกด้วยการกินแลกเบี้ยที่ฉอ4ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอ5จะเปิดหน้าขุนของอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจส่งเบี้ยสูงมรณะขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขอ6ไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปที่ขอไข่3คู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยงอ5ไปงอ4โจมตีเม็ดอาจารย์นกกระจิบตอบโต้คู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่คอ5ไล่เม็ด คู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปผูกเบี้ย คู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นขอไข่6อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นมาขอไข่3ในตำแหน่งของม้าฉงนนะครับโจมตีเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยสูงกินแลกกับเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาโจมตีเม็ดของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ดกลับมา อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมางอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ฉอ2คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไปโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่คอ1คู่ต่อสู้ขยายม้าไปที่ก5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอ1กดเบี้ยกดโคนคู่ต่อสู้และป้องกันไม่ให้ม้าของคู่ต่อสู้บุกเข้าไป จังหวะนี้คู่ต่อสู้โยกม้าขึ้นไปคอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาคอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาจอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้เตรียมซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาแลก คู่ต่อสู้ซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบแลกเรือคู่ต่อสู้ออกไปหนึ่งลำ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมา คู่ต่อสู้ยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาโจมตีเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่งอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่จอ8อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอ1คู่ต่อสู้นำคนขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่จอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกครับเกาะเบี้ยคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกม้า อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยายม้าไปที่ก5อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ชอช้าง3คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกที่ชอ8คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอ6อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่จอ2คู่ต่อสู้เดินขุนคอ7 อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปที่ฉอ1คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปขอไข่3อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ยอ2คู่ต่อสู้ส่งม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบติดกินม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอ2คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ฉอ3คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ขอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ขอ2คู่ต่อสู้เดินขุนคอ7อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่จอ1คู่ต่อสู้เดินขุนขอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอ2คู่ต่อสู้เดินขุนคอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาขอไข่4คู่ต่อสู้เดินขุนขอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอ2จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นขอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนมาที่ตากอ7อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ ใช้ม้ากินโคนรุกครับ พร้อมทั้งผูกเรือฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบได้กินเบี้ยอีกตัวครับผม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูกเรือ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ3คู่ต่อสู้นำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมาที่ขอ1เตรียมนำโคนมารุกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าไปที่ก5อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุกคู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่ก7อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปที่คอ4ครับ ยอมแลกกับโคนตัวนี้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบส่งโคนขึ้นมาก5ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งขุนมาบุกไล่กินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้ามาบุกครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่งอ4อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุม อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา เตรียมขึ้นมารุกจนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่คอ3หงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุกจนครับผม